แปดตำแหน่งไฝมหาเสน่ห์ที่คุณมีแล้วปังแน่ๆ มีตรงไหนบ้างถ้าคุณยังไม่รู้อย่าลืมแชร์ไปให้เพื่อนด้วยนะครับ และถ้าคุณมีปัญหาท้องเหี่ยวย้วยหย่อนยานคุณสามารถปรึกษาที่คิวพามได้นะครับ ผมรอคุณอยู่แล้วไปฟังกันเลยครับ อันแรกเลยครับ มีไฝตรงจมูกครับไฝตรงจมูกจะบอกว่าคนเป็นคนจิตใจดี ชอบช่วยเหลือคนอื่นเสมอครับ มันดูมีเสน่ห์มาก และหนุ่มๆสาวๆติดคุณกันตรึมแน่นอนครับ อันที่สองคือบริเวณคิ้วของคุณครับ ตรงนี้เหมาะกับการค้าขายเจรจา ถ้าคุณเป็นแม่ค้าหรือชอบขายของเนี่ยรับรองปังแน่ๆ และอันที่สามครับไฝบริเวณแก้มซ้ายครับ คุณจะเป็นคนมีเสน่ห์ มีคนชอบ มีคนอุปถัมภ์ค้ำชูแน่นอน และอันที่สี่ครับไฝบริเวณศีรษะ ถ้าคุณมีไฝอยู่บริเวณศีรษะนี้นะครับ คุณจะดีในเรื่องของการเสี่ยงโชค รับทรัพย์แบบไม่คาดคิด คุณลองสังเกตดูนะครับเผื่อคุณจะมี อันที่ห้าคือไฝบริเวณเปลือกตาซ้ายครับ คุณทำอะไรคุณก็จะโชคดีบ่อยนะครับทำอะไรก็เฮงไปหมด อันที่หกครับไฝบริเวณขมับครับ นั่นจะบ่งบอกถึงว่าคุณจะเป็นคนฉลาดไหวพริบดี และมีความคิดสร้างสรรค์ และอันที่เจ็ดครับบริเวณริมฝีปากครับ อันนี้คือคุณจะปากดีครับ ไม่ใช่นะครับ